ได้ยินไหมฮะ เสียงดังเหมือนอะไรมาสถานงึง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  เนี่ยเห็นไหม พอคอมแอร์ต่อปุ๊บดังลั่นขึ้นมาเลยแล้วก็ลักษณะคือสายพานสะบัดแล้วก็ เห็นไหมตัวลูกรอกเนี่ยมันมันมันโยกนะตัวลูกรอกดึงสายพานเนี่ยมันโยกมันคลอนอยู่นะฮะ อ่ะและนี่ก็คือในส่วนของตัวเซตอะไหล่นะเซตอะไหล่ที่เราจะ ทำนะที่เราจะเปลี่ยนให้กับตัว Ranger คันนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของสายพานหน้าเครื่องมีลูกปืนมูเล่ไดมีตัว ลูกรอกตัวตามแล้วก็ลูกรอกตัวตั้งสายพานนะฮะอันนี้คือมาเป็นเซตเลยแล้วก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับกองโซล่าด้วยนะครับผมถือโอกาส service ไปเลยในตัวนั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะถอดอ่าอุปกรณ์ตัวเก่าลูกปืนสายพานลูกรอกตัวตั้งลูกลากลูกรอกตัวตามนะจาก ในรถออกมาก่อนนะแล้วเราถึงจะเปลี่ยนไอ้เซตใหม่นี้เข้าไปนะฮะอ่ะผู้ชม ตัวนี้คือลูกปืนมูเล่ไดตอนนี้ลักษณะของลูกปืนตัวนี้คือมันล็อก มันล็อกคือมันไม่หมุนฟรีให้ด้านหนึ่งนะมันล็อกทั้งสองด้านเลยปกติเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมุนเนี่ยมันจะต้องฟรีได้ด้านหนึ่งแต่แต่เนี่ยคือมันมันล็อกทั้งสองด้านเห็นปะ เนี่ยล็อกทั้งสองด้านเนี่ย เนี่ยมันไม่ฟรี ก็คือลูกปืนมันล็อกนั่นเองเนี่ย เนี่ยมันล็อก เนี่ยอันนี้หมุนกลับด้านด้านซ้ายอ่ะ ด้าน ทวนเข็มอ่ะอันนี้คือทวนเข็มอ่ะอันนี้หมุนกลับไปตามเข็ม เนี่ยตามเข็มก็ล็อกเห็นไหมฮะ ก็คือตัวลูกปืนเนี่ยออกแล้วพอละลูกปืนนี่มันล็อกไปแล้วนะอ่ะผู้ชมตอนนี้ได้ทำการนะติดตั้งตัวลูกปืนมูเล่ไดตัวใหม่ไปแล้วอ่ะมาดูที่ว่าที่บอกว่ามันหมุนได้ฟรีได้ด้านหนึ่งเนี่ยคือด้านเนี้ยมันจะล็อกเห็นไหมเนี่ย ด้านเนี้ยหมุนไปหมุนไปทางขวาหมุนตามเข็มอ่ะเนี่ยมันจะล็อกแต่ถ้าหมุน ทวนเข็มกลับมา เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นฮะลูกปืนมันจะฟรีได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูแกนกลางเนี่ยกับลูกปืนเนี่ยมันจะฟรีได้เนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะถูกต้องนะฮะเนี่ยมันจะฟรี ฟรีด้านที่หมุนทวนเข็มอ่ะเอาง่ายๆถ้ามองจากด้านหน้าเข้าไปน่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือฟรีเห็นไหมน่ะหมุนได้น่ะ เนี่ยลูกปืนมันหมุนได้น่ะหมุนได้ตลอดนะแต่ถ้าหมุนย้อนกลับ เนี่ยนะฮะอันนี้มันจะล็อกนะมันจะไม่ฟรีละ เนี่ยมันจะฟรีไม่ฟรีละมันจะล็อกอ่าแต่หมุนกลับย้อนกลับไปทวนเข็มกลับไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมฮะ อ่ามันฟรีได้นะที่จริงมันต้องเป็นแบบนี้นะแต่ของคันเนี้ยมันล็อกทั้งสองด้านไงมันก็เลยทำให้เกิดการตึงเยอะมันก็เลยเกิดการอาการเรื่องสายพานสะบัดนะพอสายพานสะบัดอ่ามันก็เหมือนเหมือนเป็นการกระพืออ่ะเลยมันก็เลยทำให้ได้ยินเสียงบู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 ตามคลิปที่ที่ได้ยินไป นะ อ่ะผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการนะเปลี่ยนอะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าเป็นลูกปืนมูเล่ไดสายพานลูกรอกตัวตั้งนะแล้วก็ลูกรอกตัวตามนะเปลี่ยนครบหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูการสตาร์ท อ่าสตาร์ทเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะฮะเห็นไหมฮะเปิดแอร์เลย เปิดแอร์เลย เห็นไหมฮะนิ่งแล้วนะฮะ สายพานไม่สะบัด ลูกรอกตัวนี้ไม่ไม่สั่นไม่เต้นแล้วนะเนี่ยลูกรอกตัวตัวตัวดันสายพานเนี่ยตัวตึงสายพานนะฮะไม่มีอาการโยกไม่มีอาการสั่นแล้วนะฮะ อ่านิ่งเลยเห็นไหม นิ่งเลย นะสายพานก็ไม่สะบัดนะอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างอ่าอันนี้คอมแอร์ต่อแล้วนะ อ่าคอมแอร์ต่อแล้วเห็นไหม อ่า สายพานเนี่ยไม่สะบัดแล้วเนี่ยสายพานเนี่ยเห็นไหม แล้วเสียงก็คือดังคือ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 ก็ไม่มีแล้วเห็นไหมฮะ เงียบเลยนิ่งเลย อ่ะสวัสดีครับอ่าตอนนี้เราอยู่กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะตัว MC เป็น สองจุดสอง นะฮะเกียร์ออโต้ นะวันนี้ ฟอร์ด เรนเจอร์ MC คันนี้เข้ามาด้วยเสียงดังที่ด้านหน้าเครื่องอ่ะมาฟังที่ว่าเสียงอะไร ได้ยินไหมฮะ เสียงดังเหมือนอะไรมาสถานกึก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  เนี่ยเห็นไหม พอคอมแอร์ต่อปุ๊บดังลั่นขึ้นมาเลยแล้วก็ลักษณะคือสายพานสะบัดแล้วก็ เห็นไหมตัวลูกรอกเนี่ยมันมันมันโยกนะตัวลูกรอกดึงสายพานเนี่ยมันโยกมันคลอนอยู่นะฮะ นะฮะมันโยกมันคลอนอยู่นะเห็นไหมมันไม่นิ่ง นะไอตัวลูกรอกอะนะเห็นไหม อ่าแล้วก็สายพานสะบัดนะฮะ อ่า สายพานสะบัดนี่เห็นไหม คอมแอร์ต่อ สายพานเส้นนี้สะบัดสะบัดกระพือเลย แล้วก็มีเสียงอ่าตอนนี้คอมแอร์หยุดต่อละ อ่าพอคอมแอร์ต่อ มันก็สะบัดอีกเห็นไหมแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาอีกนะฮะ อ่า ก็คืออาการนี้ก็มักจะเจอเป็นประจำนะตอนนี้ผมเดาไว้ก่อนเลยว่าไอ้ลูกปืนโมเล่ตัวเนี้ยมันล็อกมันตายมันไม่หมุนฟรีด้านหนึ่งปกติมันจะต้องหมุนฟรีได้ด้านหนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันล็อกทั้ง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 สองด้านคือไม่หมุนฟรีมันก็เลยทำให้เกิดอาการเรื่องสายพานสะบัด ก็คือไอ้เจ้าลูกปืนโมเล่ตัวเนี้ยมันมันล็อกตายนะมันไม่หมุนฟรีด้านหนึ่ง มันล็อกทั้ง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 คู่ทั้งทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะมันล็อกทั้งคู่นะมันก็เลยเกิดการทำให้ตัวสายพานมันตึงนะแล้วก็เกิดการเรื่องสายพานสะบัดแล้วก็เวลาคอมหน้าคลัตช์คอมแอร์มันต่อมันเลยมีเสียงก็คือแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเหตุให้ทำให้ตัวลูกรอกตัวเนี้ย อ่าสปริงมันล้ามันก็เลยเกิดอาการลูกรอกมันมันโยกมันคลอนนะฮะมันโยกมันคลอนแบบนี้ได้นะครับอ่าแนวทางแก้ไขก็คือเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนสายพานแล้วก็เปลี่ยนลูกรอกตัวตั้งกับลูกรอกตัวตามนะเปลี่ยนยกชุดเพราะว่าคันนี้ก็เลขมาอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งแล้วนะก็ได้รอบในการเปลี่ยนในชุดสายพานแล้วพอดีนะครับผมอ่าแนวทางการแก้ไขก็จะประมาณนี้นะฮะเปลี่ยนในชุดของลูกปืนมูเล่ไดสายพานหน้าลูกรอกตัวตั้งแล้วก็ลูกรอกตัวตามตัวนี้นะครับอ่า ทั้งชุดทั้งเซตอ่าเดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนแล้วมาดูซิว่าอาการเรื่องเสียงดัง เวลาคอมแอร์ต่อดังก็พือบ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 ือกับตัวสายพานสะบัดเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วอาการมันจะหายหรือเปล่านะครับผมนะอันนี้อาการที่เรามักจะเจอบ่อยๆกับ Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะที่เป็นเครื่อง สองจุดสอง แล้วก็ สามจุดสอง นะอาการจะประมาณนี้เลยนะคือหลักๆอะสันนิษฐานว่าไอ้ลูกปืนโมเล่ตัวเนี้ยมันตายนะมันตายมันตายคือมันล็อกทั้งสองด้านมันไม่มันไม่หมุนฟรีให้ด้านหนึ่งได้ด้านด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะและนี่ก็คือในส่วนของตัวเซตอะไหล่นะเซตอะไหล่ที่เราจะ ทำนะที่เราจะเปลี่ยนให้กับตัว Ranger คันนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของสายพานหน้าเครื่องมีลูกปืนโมเล่ไดมีตัว ลูกรอกตัวตามแล้วก็ลูกรอกตัวตั้งสายพานนะฮะอันนี้คือมาเป็นเซตเลยแล้วก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับกองโซล่าด้วยนะครับผมถือโอกาส service ไปเลยในตัวนั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะถอดอ่าอุปกรณ์ตัวเก่าลูกปืนสายพานลูกรอกตัวตั้งลูกลากลูกรอกตัวตามนะจากอ่าในรถออกมาก่อนนะแล้วเราถึงจะเปลี่ยนไอเซตใหม่นี้เข้าไปนะฮะอันนี้เป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะฮะเซตชุดลูกรอก ลูกปืนนะลูกรอกตั้งตามสายพานหน้าเครื่องนะเป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะฮะใช้อะไหล่แท้เบิกศูนย์นะจะดีที่สุดนะอย่างน้อยคุณได้ใช้งานได้เป็นแสนกิโลแน่นอนนะครับผมแสนมันแล้วแต่บางคันบางคันก็ได้ไปแสนกว่าสองแสนก็มี บางคันแสนหน่อยๆ ก็มีปัญหาก็มีมันแล้วแต่เลยนะฮะอันนี้มันก็อ่า เขาเรียกอะไรระบุแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ยังไงซะมันได้เกินแสนกิโลเนี่ยแน่นอนเลยนะครับแน่นอนเลยที่ต่ำกว่าแสนโลนี่น้อยคันส่วนใหญ่จะเจอเป็นแสนกิโลขึ้นไปนะกว่าจะเริ่มมีอาการเรื่องเสียเรื่องล็อกเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าล็อกคือล็อกยังไงนะตายตายยังไงมันจะมีสองลักษณะคือลูกปืนล็อกกับลูกปืนแตกนะฮะ
เฮ้ย ตาจะปิดเสียงรถมา
อ่ะผู้ชม ตัวนี้คือลูกปืนมูเล่ไดตอนนี้ลักษณะของลูกปืนตัวนี้คือมันล็อก มันล็อกคือมันไม่หมุนฟรีให้ด้านหนึ่งนะมันล็อกทั้งสองด้านเลยปกติเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมุนนะมันจะต้องฟรีได้ด้านหนึ่งเนี่ยแต่เนี่ยคือมันมันล็อกทั้งสองด้านเห็นปะ เนี่ยล็อกทั้งสองด้านเนี่ย เนี่ยมันไม่ฟรี ก็คือลูกปืนมันล็อกนั่นเองเนี่ย เนี่ยล็อก เนี่ยอันนี้หมุนกลับด้านด้านซ้ายอ่ะ ด้าน ทวนเข็มอ่ะอันนี้คือทวนเข็มอ่ะอันนี้หมุนกลับไปตามเข็ม เนี่ยตามเข็มก็ล็อกเห็นไหมฮะ ก็คือตัวลูกปืนเนี่ยออกแล้วพอละลูกปืนนี่มันล็อกไปแล้วนะ มันล็อกไปแล้วมันก็เลยทำให้เวลาคอมหน้าคลัตช์คอมแอร์ต่อเนี่ยมันเกิด load นะมันเกิด load ขึ้นมาอีกมันก็เลยทำให้ เกิดเรื่องอาการสายพานมันสะบัดนะมันตึงเกินไปสายพานสะบัดและไอ้ตัวลูกรอกเนี่ยอ่ามันก็เหมือนกับมันเกินค่าแรงของมันที่ว่าตั้งไว้ในการดันสายพานให้ตึงมันก็เลยทำให้ตัวลูกรอกสั่นสะบัดด้วยเลยนะอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวไอ้ลานสปริงข้างในของตัวลูกรอกมันเสีย นะฮะถึงยังไงถ้าเปลี่ยนแต่ลูกปืนอย่างเนี้ยมันก็ไม่จบนะฮะลูกรอกมันก็ยังสะบัดอยู่มันก็เลยเป็นเหตุว่าถ้าเกิดอาการแบบนี้แล้วมันต้องเปลี่ยนทั้งชุดยกชุดไปเลยนะฮะประกอบคันนี้มันคันนี้มันแสนโลมันก็ต้องถึงเวลาเปลี่ยนสายพานแล้วด้วยไงนะปกติสายพานเราก็แนะนำให้เปลี่ยนที่ทุก หนึ่งแสนกิโลนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวลูกปืนมูเล่ไดตัวใหม่กันแล้วมาดูซิว่าไอ้ที่บอกมันมันฟรีได้ด้านหนึ่งมันฟรีด้านไหนนะแต่ตอนนี้คือมันล็อกทั้งสองด้านแล้วนะครับ อ่ะณตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดนะตัวอะไหล่เก่านะของรถออกมาเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นลูกปืนมูเล่ไดนะอันนี้เป็นตัวเก่า ลูกรอกตัวตามนะส่วนนี้ก็เป็นลูกรอกตัวตั้งนะตัวตั้งสายพานให้ตึงนะส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของตัวสายพานนะเส้นไหมอันเนี้ยมันมันเป็นรอยแล้วนะมันเสื่อมแล้วนะมันถึงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแล้วเห็นไหมนะ มันเป็นรอยแล้วนะฮะแสนโลควรเปลี่ยนนะในส่วนของตัวสายพานเห็นไหม เนี่ยมันเป็นรอยแล้วอย่างเงี้ยมีโอกาสที่สายพานมันจะขาดนะฮะ สายพานมันจะขาดเนี่ยมันเป็นรอยเป็นร่องเนี่ยเนี่ยมันจะแตกจากไอ้ร่องร่องที่เป็นขีดเนี่ยถ้ามันจะแตกอะนะอ่าส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของชุด สายพาน ลูกปืนไดตัวใหม่ลูกรอกตัวตามตัวใหม่แล้วก็ลูกรอกตัวตั้งตัวใหม่นะเดี๋ยวเราจะ <coughs> ทำการนำตัว อะไหล่ชุดใหม่นะฮะ กลับเข้าไปติดตั้งนะฮะที่ตัวรถกันนะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนำในส่วนของอะไหล่นะฮะตัวใหม่อะไหล่ชุดใหม่นะเข้าไปติดตั้งนะที่ ตัวรถกันนะอันนี้ก็เป็นลูกรอกตัวใหม่นะอันนี้ก็เป็นลูกปืนตัวใหม่นะส่วนอันนู้นก็เป็นลูกรอกตัวตามนะตัวใหม่แล้วนะที่กำลังทำการติดตั้งอยู่ นะเดี๋ยวมาดูกันนะหลังจากติดตั้งเสร็จนะผลมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ามันจะดีขึ้นไหมเสียงกึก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 นะมันจะหายไปหรือเปล่านะครับ อ่ะผู้ชมตอนนี้ได้ทำการนะติดตั้งตัวลูกปืนมูเล่ไดตัวใหม่ไปแล้วอ่ะมาดูที่ว่าที่บอกว่ามันหมุนได้ฟรีได้ด้านหนึ่งเนี่ยคือด้านเนี้ยมันจะล็อกเห็นไหมเนี่ย ด้านเนี้ยหมุนไปหมุนไปทางขวาหมุนตามเข็มอ่ะเนี่ยมันจะล็อกแต่ถ้าหมุน ทวนเข็มกลับมา เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะฮะลูกปืนมันจะฟรีได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูแกนกลางเนี่ยกับลูกปืนเนี่ยมันจะฟรีได้เนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะถูกต้องนะฮะ เนี่ยมันจะฟรีฟรีด้านที่หมุนทวนเข็มอ่ะเอาง่ายๆถ้ามองจากด้านหน้าเข้าไปน่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือฟรีเห็นไหมน่ะหมุนได้น่ะ เนี่ยลูกปืนมันหมุนได้น่ะหมุนได้ตลอดนะแต่ถ้าหมุนย้อนกลับ เนี่ยนะฮะอันนี้มันจะล็อกนะมันจะไม่ฟรีละ เนี่ยมันจะฟรีไม่ฟรีละมันจะล็อกอ่าแต่หมุนกลับย้อนกลับไปทวนเข็มกลับไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมฮะ อ่ามันฟรีได้นะที่จริงมันต้องเป็นแบบนี้นะแต่ของคันเนี้ยมันล็อกทั้งสองด้านไงมันก็เลยทำให้เกิดการตึงเยอะมันก็เลยเกิดการอาการเรื่องสายพานสะบัดนะพอสายพานสะบัดอ่ามันก็เหมือนเหมือนเป็นการกระพืออ่ะเลยมันก็เลยทำให้ได้ยินเสียงบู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 ตามคลิปที่ที่ได้ยินไป นะ อ่าเรียบร้อย นะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการนะประกอบนะฮะในชิ้นส่วนอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นสายพงสายพานนะเพราะตอนนี้เราเปลี่ยนลูกปืนเสร็จแล้วเปลี่ยนลูกรอกตัวตั้งตัวตามเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ลูกรอกตัวตั้งอันนี้ลูกรอกตัวตามนะครับผม อ่ะผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการนะเปลี่ยนอะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าเป็นลูกปืนมูเล่ไดสายพานลูกรอกตัวตั้งนะแล้วก็ลูกรอกตัวตามนะเปลี่ยนครบหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูการสตาร์ท สตาร์ทเครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะฮะเห็นไหมฮะเปิดแอร์เลย เปิดแอร์เลย เห็นไหมฮะนิ่งแล้วนะฮะ สายพานไม่สะบัด ลูกรอกตัวนี้ไม่ไม่สั่นไม่เต้นแล้วนะเนี่ยลูกรอกตัวตัวตัวดันสายพานน่ะตัวตึงสายพานนะ ไม่มีอาการโยกไม่มีอาการสั่นแล้วนะฮะ อ่านิ่งเลยเห็นไหม นิ่งเลย นะสายพานก็ไม่สะบัดนะอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างอ่าอันนี้คอมแอร์ต่อแล้วนะ อ่าคอมแอร์ต่อแล้วเห็นไหม อ่า สายพานเนี่ยไม่สะบัดแล้วเนี่ยสายพานเนี่ยเห็นไหม แล้วเสียงก็คือดังคือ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 ก็ไม่มีแล้วเห็นไหมฮะ เงียบเลยนิ่งเลย อ่าเงียบเลยนิ่งเลยไม่สะบัดแล้วเนี่ยคอมแอร์ต่อแล้วนะ อ่าสายพานก็ไม่สะบัดเสียงดังคือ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 ก็ไม่มีแล้ว นะไม่มีแล้วนะหายเลยนะ หายเลยนิ่งเลยจบเลยนะฮะจบเลยนะฮะนิ่งเลยเห็นไหม อ่าลูกรอกก็เองก็นิ่งไม่มีอาการโยกไม่มีอาการสั่นเหมือนตอนต้นคลิปแล้วนะ อ่านิ่งเลยหมุนนิ่มๆเลยนิ่งๆเลย นะฮะเนี่ย จบนะฮะจบนะจบแน่นอนนะถ้าแก้ไขได้ตรงจุดยังไงก็จบ ก็คือถ้าแก้ไขได้ตรงจุดนะยังไงก็จบนะอาการจบแน่นอนแล้วก็เปลี่ยนเซตนี้ไปก็อยู่ได้อีกเป็นแสนแสนโลแน่นอนนะถ้าใช้เป็นอะไหล่แท้ศูนย์นะ อายุการใช้งานมันได้เป็นแสนแสนโลแน่นอนนะครับผมนะทั้งลูกปืนมูเล่ไดสายพานลูกรอกตั้งแล้วก็ลูกรอกตัวตามนะครับ อ่าถือว่าจบแล้วนะฮะคันนี้นะสายพานไม่สะบัดลูกรอกตั้งสายพานไม่โยกไม่คลอนไม่เต้นนะ อ่าคอมแอร์ต่อแล้วสายพานหลังคอมแอร์ก็ไม่สะบัดแล้วนะฮะไม่สะบัดแล้วนะไม่โยกไม่เต้นนะแล้วก็เสียงดังคือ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 หายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ จบไปแล้วนั่นเองนะครับผมแก้ไขได้ตรงจุดยังไงก็หายนะแล้วก็แนะนำเรื่องอะไหล่ก็ขอให้ใช้เป็นอะไหล่ แท้ศูนย์นะจะคือมันจะได้เรื่องอายุการใช้งานที่ยาวนานนั่นแหละฮะ อ่าราคามันอาจจะสูงหน่อยนะถ้าเทียบกับของตามแอปต่างๆนะผมว่าหลายๆท่านคงซื้อมาใช้แล้วก็คงมีข้อเปรียบเทียบแล้วแหละว่าเรื่องอายุการใช้งานนะไอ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 แบบไหนอะไรที่เป็นแท้ศูนย์กับอะไรอะไรตาม ตามตามแอปต่างๆน่ะดูได้ว่าอันไหนมันทนกว่ากันมีอายุการงานที่ยาวยาวนานกว่ากันนั่นเองนะฮะแต่บอกเลยของศูนย์น่ะยังไงมันได้เกินแสนโลนะบางคันก็แสนกว่าสองแสนมีให้เห็นแน่นอนนะครับผมนะสำหรับเรื่องชุดชุดเรื่องไอ้ลูกปืนลูกรอกนะสายพานต่างๆนะครับผม อ่ะก็จบไปหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้นะที่มาด้วยเสียงดังหน้าเครื่องสั่นกระพือดังคือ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 นะตรวจสอบก็คือตัวลูกปืนลูกปืนมูเล่ไดตัวนี้มันล็อกนะมันล็อกมันไม่ฟรีได้ด้านหนึ่งแล้วก็ตัวลูกรอกสั่นคลอนนะตอนนี้ก็นิ่งแล้วนะไม่สั่นไม่คลอนแล้วก็เปลี่ยนสายพานใหม่ด้วยเพราะว่าตัวสายพานมันถึงรอบแล้วเปลี่ยนที่หนึ่งแสนโลนะแนะนำให้เปลี่ยนที่หนึ่งแสนโลนะแล้วก็อาการสั่นกระพือดังคือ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 ทั้งหลายนี่หายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแก้ไขตรงจุดยังไงก็จบงานได้แน่นอนแล้วก็เปลี่ยนเซตนี้ไปก็อยู่ได้อีกเป็นแสนแสนกิโลแน่นอนนะเพราะว่าเราใช้เป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์นั่นเองนะครับผมนะอาการนี้นะฮะเรื่องมีเสียงดังสั่นกระพือที่หน้าเครื่องก็ให้มาดูที่ชุดนี้เลยลูกปืนมูเล่ไดลูกรอกตั้งลูกรอกตามแล้วก็สายพานหน้าวิธีเช็คก็ลูกปืนมูเล่ไดก็ทำให้ดูแล้วว่าเช็คยังไงนะมันจะมีสองอาการคือลูกปืนมันล็อกล็อกคือไม่หมุนฟรีด้านใดด้านหนึ่งนะคือล็อกทั้งสองด้านนะทำให้ดูแล้วถ้าที่ถูกอะมันจะต้องหมุนฟรีได้ด้านหนึ่งคือหมุนทวนเข็มมันต้องฟรีได้แต่หมุนตามเข็มมันจะต้องล็อกนะฮะอ่าที่ถูกมันต้องเป็นอย่างนั้นนะคันนี้คือก่อนหน้านี้ที่มันกระพือเพราะว่าไอ้ตัวลูกปืนมูเล่ไดเนี่ยมันเสียนะมันล็อกนั่นเองมันก็เลยเกิดการสั่นกระพือแล้วก็ตัวสายพานสะบัดนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราแก้ไขให้จบเรียบร้อยแล้วนะก็ใช้งานได้อีกเป็นแสนโลเลยนะครับผมนะ ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าที่ร้านเราใช้เป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์นั่นเองนะครับผม อ่ะก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงการบำรุงรักษารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda บี ซี ห้าสิบ Pro นะทั้งเครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง สองจุดสอง แล้วก็เครื่อง สามจุดสอง นะแล้วก็รุ่นอื่นด้วยนะครับผมอ่าส่วนคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ